ครับสวัสดีครับ ผมหมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับผมครับเดี๋ยวเรามาเข้าภาคคลิป ลัคนาราศีประจำเดือนมิถุนายนกันนะครับผม 2566 ครับแต่ละราศีจะมีเกณฑ์อะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนะครับแต่ก่อนจะไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมและขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับที่ให้เรากลับมา ที่เซี่ยงไฮ้นี้ในหน้าร้อนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมชาวราศีกุมนะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมมีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผม ชาวราศีกุมกันนะครับผมอยู่ในตำแหน่ง นี้กันนะครับผมชาวราศีกุมนะครับผมมี ดาวเสาร์กุมลักกันอยู่นะครับผมดาวเสาร์กุมลักก็หมายถึงคนที่แบบเก็บเนื้อเก็บตัว เงียบๆไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครนะครับผมก็มันก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะบอกว่าเอฟเฟกต์อะไรนะครับผม โอเคณชั่วโมงนี้นะครับมีดาว เรียกว่าดาวเกตนะครับมา เลยจะทำให้เกิดความเครียดในเรื่อง ของอะไรในเรื่องของการที่เราอยู่เงียบๆคนเดียวยิ่งเครียดหนักใจเลยนะครับผมเพราะว่ามันมาจากตำแหน่งของวินาศนะครับผมอยู่เงียบคนเดียวคิดเยอะคิดมากนะครับผมเกิดความเครียดนะครับผม ก็ยิ่งคิดกันไปใหญ่เลยนะครับผมงานนี้ เอาไม่เป็นไรดูซิว่าคิด เครียดแล้วเป็นอย่างไรนะครับผม เรามาในตำแหน่งที่ 2 ก็คือเห็นคู่ ลำดับของ 85 ใช่ไหมครับผมอยู่ในตำแหน่งของสหัชชะนะครับผม คราวนี้เพื่อนฝูงครับผมหายไป ทุกอย่างหยุดชะงักการติดต่อการสัมพันธ์กับเพื่อนฝูง ไม่มีแล้วนะครับหายไปเลยครับผมยิ่งเครียดหนักกว่าเดิมเลยนะครับผมงานนี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะครับผมโอเค ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนก็ถูกครับผมแต่คนเราก็ต้องมีสังคมนะครับผม มีความสุขนะครับผมอยู่ในใจลึกๆให้ได้นะครับผมเอาชนะจุดนี้มันให้ได้นะครับผม โอเคอันดับต่อมานะครับผม โอเค ชาวราศีกุมนะครับผมมาตรีโกณกับในตำแหน่งนี้เกิดขึ้นนะครับผม มีเรื่องของการศึกษาเรื่องของงานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผมนั่งค้นคว้านั่งวิจัยนั่ง ทำงานบางอย่างที่อาจจะไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแต่ก็มีการเรียนรู้ขึ้นมาใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผม เรื่องของงานทำการศึกษาค้นคว้าชั่วโมงนี้ คู่ธาตุไฟเกิดขึ้นดีแน่นอนครับผมมีอะไรทำไปนะครับผมมีอะไรค้นคว้ามีอะไรลุยไปได้เลยผ่านนะครับผม ผ่าน แต่นะครับผม ดาวพุธของเราอยู่ในพุธสองใจ อาจจะเอามาปุ๊บทำงานเอามาใช้ในงานและใช้ในเรื่องจริงได้แต่ก็ยังตัดสินใจอะไรมากไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ตัดสินใจอะไรมากไม่ได้ครับผมโอเคเรียนรู้ไปนะครับผมขอให้เรียนรู้ไปยังอาจจะไม่มีหน้าที่ในการตัดสินใจก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพุธที่มันอยู่ในราศีเมถุน ยังตัดสินใจอะไรมากไม่ได้นะครับผมอ่ะพูดแล้วอาจจะฟังแล้วกำกวมนะครับผมแต่ก็ในความรู้สึกมันออกมาเป็นรูปนี้จริงๆเดินทางได้ เรียนรู้ การเรียนรู้การทำงานนั้นถือว่าดีนะครับผม อ่ะอันดับต่อมานะครับผม มีคู่อะไรอีกที่เข้าในตำแหน่งนี้ อารินะครับผม มาคู่มิตรอยู่ในตำแหน่งอรินะครับผม โอเคตำแหน่งอรินั้นทำให้เรา อุปสรรคทำให้เราเสียนะครับผมอ่ะแต่เราก็จะบอกก่อนว่าพอ ดาวน้ำนะครับผมดาวเกี่ยวกับดาวศุกร์ก็คือดาว อะไรนะการเงินความรักของเรานะครับผมมาอยู่ในตำแหน่งน้ำอยู่ต่อให้อยู่ในตำแหน่งอริก็ผมก็ว่ามันดีนะครับผม แต่ในตำแหน่งอริมันจะเสียเรื่องอะไรเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเรื่องของการเงินนะครับผม เรื่องของการเงินในตำแหน่งนี้ ถือว่าดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นดาวน้ำนะครับผม อยู่ในธาตุน้ำนะครับผม อันนี้แหละถือว่าดีเพราะว่าเป็นเรื่องของการเงินน้ำกับน้ำ ธาตุเดียวกันมาครับผมเดือนนี้ การเงินไม่ได้ติดไม่ได้ขัดอะไรครับผมแต่เดี๋ยวจะขัดเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวจะบอกอันดับที่2นะครับผม ดาวอังคารดาวอังคารก็หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของ วัสดุโลหะนะครับผมพอมันเข้าในตำแหน่งนี้นะครับผม เกี่ยวกับวัสดุที่มันใช้แล้วรถยนต์มือสองของมือสองทุกอย่างนะครับผมชั่วโมงนี้ขายดีนะครับผมเข้ามาในตำแหน่งนี้ แต่พอเข้ามาในตำแหน่งอริปุ๊บข้อเสียหนึ่งอย่างที่เห็นก็คือพอมันมาเจอดาวจันทร์ผสมกันปุ๊บออกมานะครับผม เสียเรื่องของความรักกันนะครับผมความรักในจุดนี้ ความรักนั้นให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนจะเข้าไปยุ่งเป็นเรื่องของมือที่3กับคนอื่นนะครับผมมีคนจะเข้ามาเอาเราไปเป็นมือที่3หรือเราจะไปเป็นมือที่3อะไรประมาณนี้นะครับผมมีคนจะเข้ามาเธอเราโสดอยู่แต่ความจริงแล้วเราจะเอาเธอไปเป็นเบอร์3ไปเป็นเบอร์5อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะครับผมตำแหน่งนี้ ในดวงเกิดเสมอครับผมมีคนอยากจะให้เราไปเป็นเบอร์2เบอร์3เบอร์4ประมาณนั้นนะครับผม โอเคครับและนี่ก็คือภาพรวมๆนะครับผมขอบอกอีกหนึ่งอันนะครับผม ลืมบอกตำแหน่ง1ราชาโชคไป ตำแหน่ง1เพียวๆในตำแหน่งของราชาโชคนั้น หมายถึงณจุดนี้ นี่ภพปุตตะนะครับผม เราจะได้รับความรักความเอ็นดูนะครับผมจากใครปุตตะครับผม ความสัมพันธ์บุตรหลานดีความสัมพันธ์ของบริวารดีนะครับผม ดีจนเหลือเชื่อเลยครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าทุกอย่างลงตัวกันหมดเลยนะครับผม ดีปุ๊บดีจนมีคนอิจฉาอย่างนี้เลยแล้วกัน คนอิจฉานั่นก็เป็นคนใกล้ๆตัวเรานั่นเองลองไปสัมผัสลองไปดูแล้วกันนะครับว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับผม เนื่องจากความสัมพันธ์ของเรานั้นมันดีดีมากเหลือเกินจนมีคนรู้สึกอิจฉามันเป็นคนใกล้ๆตัวเรานั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็คือตำแหน่งดาวทั้งหมดนะครับผมขอให้โชคดีนะครับชาวราศีกุมภ์ครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ลัคนาราศีต่างๆนะครับผมเอาใจช่วยทุกลัคนาราศีนะครับผมอะไรดีอะไรร้ายก็แก้ช่วยกันไปนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ